มาแอ่วงานแฟชั่นโชว์อ่าเจียงไฮ้แม่สาย สองแห่งสาวสี่ คนนำนะครับ ส่วนนั้นตั้งกี่นี่คนแน่นนิดค่ะแต่เขากับผมจัง นี่แต่เป็นส่วนเสื้อผ้า กะเลยออกเมื่อนั่นลัน
ยินดีด้วยนะครับ คุณพัฒนาแซ่ต้นครับ
ต่อไปนะคะดีไซเนอร์ ณัฐพัชพรศรีเรืองเมตตาค่ะ
คุณ คุณยวินจันทรจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ วันนี้ชุดเข้ารอบทั้งสามประเภทเลยนะครับ
โอ้โห เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ
ยอดเยี่ยมมากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า ทั้งสิบชุดจะมี จะได้รับรางวัลนะชุดไหนกันบ้างนะครับ
อะไรบ้าง
แล้วก็ อีกหนึ่งคนที่เข้ารอบนะครับ ยินดีด้วยกับคุณวรชาติพรหมตาครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ และในโอกาสนี้นะคะต้องขอเชิญนะคะผู้ที่จะให้เกียรติขึ้นมามอบรางวัลกับเรานะคะ ซึ่งมีทั้งหมด สาม ประเภทนะคะขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง
ใช่ครับ
สิบ ชุดผู้เข้ารอบสุดท้ายของเราด้วยค่ะ
และขอบคุณน้องๆนายแบบนางแบบกว่าร้อยชีวิตด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับแล้วก็
ค่ะ หากว่าซีซั่นสองนี้ชุดไหนที่ไม่เข้ารอบไม่เป็นไร เดี๋ยวปีหน้านะคะซีซั่นสามของเรา เราจะกลับมาอีกครั้งเพื่อประลองฝีมือนะคะ การออกแบบและการดีไซน์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นายแบบนางแบบทุกท่านเลยเชิญเลยครับน้องๆขอบคุณมากครับ พักผ่อนได้เลยนะครับ
เชิญน้องๆนายแบบและนางแบบทุกท่านนะคะ เชิญพักผ่อนด้านหลังเวทีได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้เห็นนะคะ สิบ ชุดสุดท้ายที่เข้ารอบนะคะ ได้อย่างชัดเจนนะคะด้านบนเวทีค่ะ
ทั้ง ทั้ง ทั้งสามประเภททั้งชุดลำลองนะ casual clothes นะครับทั้ง working clothes ชุดทำงานแล้วก็ evening dress นะครับชุดราตรีหรือว่าชุดออกงานนั่นเองนะครับ
ซึ่งตอนนี้เราก็ตื่นเต้นนะคะ พอๆกับดีไซเนอร์เลยนะคะ ที่เราจะประกาศผลรางวัลของแต่ละประเภทนะคะ ค่ะ เราก็จะเริ่มประกาศนะคะสำหรับชุดลำลองก่อนนะคะ ซึ่งในโอกาสนี้จะได้เรียนเชิญนะคะ ท่านผู้มีเกียรติได้ขึ้นมามอบรางวัลในแต่ละส่วน ซึ่งก็เราจะมีหลายรางวัลนะคะค่ะ
ท่าน ใช่ครับผมก็จะขอเรียนเชิญนะครับท่านสุภาเพ็ญศิริมาศนะครับ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงราย ได้เป็นผู้มอบถ้วยรางวัลนะครับ
ค่ะ May I invite Missus Supapen Sirima, the President of the Provincial Housewives Association of Chiang Rai, to present a trophy.
ครับและเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีตำบลแม่สายนะครับ